สวัสดีครับวันนี้มากินข้าวในป่าพี่น้องมากินน้ำกันน้ำทีมงานอ้ายซาไกมากับน้องแจ็คทุ่งกุลา น้องเสกเมืองหง พี่ไทยหำใหญ่ <laughs> เออ
ไม่เรียกน้องไทยล่ะ ไม่เรียกน้องไทยอ่ะ
เออนี่ครับมีแต่ศิลปินนักร้องพัทยานะครับเด้อพูดน่ะ
มาเอิ้นอาวุโสครับแท้
เออ แม่บ้านเอาผู้ใหญ่บ้านเนาะ
นี่นี่นี่ มากินปิ้งปลา
มากินปิ้งปลา
นี่นี่กำลังปิ้งอยู่นี่
โอเคเดี๋ยวเราไปเมืองแม่บ้านเฮ็ดกับเขาวพี่น้องนี่ปิ้งปลาปลาอีหยังเนี่ยปลาอะไร
ปลาสามชั้น
ปลาสามชั้นโอ้พี่น้องปลาสามชั้นก็มีอยู่นี่นะ
เคยเห็นบ่ปลาดำสั้นนี่เคยเห็นบ่
<laughs> ปลาสามชั้นพี่น้องเออ
เรื่องเอาปลาบึกมาแหม
เออลืมเอาปลาหมึกมากก็มีพี่น้อง
ปลาบึกอยู่ในตู้เย็นสองเย็นน่ะ
เออ อ่าฝั่งนี้ทำอะไรครับ
แต่ยังยังเสียแต่มันลวกมันบ่ปลาบึกอ่ะ
อ่า
ลวกจิ้ม
ฝั่งนี้ทำอะไรจ๊ะ
อืม
ก้อยเนื้อ
อันนี้ก้อยเนี้ยโอ้โหพี่น้องมีทุกอย่าง
มันไหม้แล้วอ่ะ
เดี๋ยวไม่ซุก
ไม่มีแต่
โอ้โห
ไม่มีแต่เขียง
เปิดไฟเบา
เขาบอกมากินอาหารป่า
ปิดยังไงอ่ะปิดก่อน
แต่ว่าของซื้อมาจากตลาดพี่น้องเอ้ย
ปิดแล้วเหรอ ยังไม่สุกแต่ต้องต้องรอหั่นก่อน
เออ เออสุดยอด
โอ้ยไฟแม่นดับระเบิดนะ
มันไหม้แล้วเนี่ย ไม่ได้กินดีหรอกเนี่ยมันไหม้ตอน้สุกแก๊สเว้ย
โอ
มันต้องแล่ครึ่งบางๆ
เห็นบ่
มันสิมันหนาพุ่น
เออ
อันนี้มันหนาไปบ่
มันหนา
แหก
นี่เรามองมอง
แหกไหม
มีดมีดมีดอยู่ในลังโฟมน่ะไม่แหก
มองอีกทีแดก
<laughs>
มีไหม
อีกรอบ
มีดในลังโฟมน่ะไม่แหก
เออ แหกให้มันบางๆแหกให้มันบางๆเออ
เดี๋ยวดูแม่อื้อหือ
โอ้ฟังนี่พี่น้อง
เอาไหม
เออ มากินอาหารในป่านะครับ
ว้าวแจ็คปฏิเสธ
แต่ว่าของซื้อมาจากตลาด
แจ็คกล้าปฏิเสธเหล้าเบียร์ด้วยไงมาแจ็คอ่ะ
บรรยากาศดีพี่น้องมาเอาบรรยากาศบางเรื่องหุ่นฟังนุ่นโอ้ น้ำ จะโตนวะ
นั่นแหละพี่มีดอยู่นั้นแหละเออ
นอกจากอาหารทุกชนิดเราให้ดูนะครับวันนี้เรานำเสนอไก่ต้มน้ำปลา
เฮ็ดหยังกินได้
เอาไก่ต้มน้ำปลายังไงนี่สูตรนี้เลยเด้
สูตรสูตรได้เนาะบาดนี้
นี่แล้วไก่ต้มน้ำปลา
โอ้ย มันแม่นอยู่บ่
โอ้พี่นะมึงบรรยากาศพี่น้องกินไก่ต้มน้ำปลาครับปลาซาน้ำ
น้ำปลาใส่มะแดงว่า
แจ็ค
เออ
ไก่ต้มปลามดแดงใส่บ่
เออหาหมดแดงมาใส่บ่โอ้มาน้ำปลาสุกแล้วเหลือแต่ไก่ครับพี่น้อง เออ แซ่บๆน้ำกันเด้อมื้อนี้ โอเคครับ